บ้านเดี่ยวร้อยตารางวาแบบนี้ สร้างเองหรือเลือกอยู่กับ LP แบบไหนคุ้มกว่ากันเดี๋ยวคำนวณให้ดูค่ะ หนึ่ง พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด ตารางเมตร
ถ้าสร้างบ้านเองจะต้องเสียค่าแรงรวมวัสดุก็มากกว่า สอง ล้านแล้วค่ะ
สอง รั้วรอบบ้านเรายาว เก้าสิบ เมตร
ถ้าสร้างเองค่าแรงรวมวัสดุก็ไม่น้อยกว่า สองแสน ค่ะ
สาม ค่าที่ดิน
ซึ่งโครงการของเราอยู่ใกล้ถนนหลวงเส้น สามสิบหก เชื่อมสู่ตัวเมืองได้สะดวก ซึ่งราคาที่ดินในนิคมพัฒนาที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท
รวมแล้วสร้างบ้านเองหมดไป สาม ล้านกว่าบาทเลยค่ะ
นี่ยังไม่รวมค่าติดตั้งเสาไฟ เดินสายไฟ เดินระบบประปา มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ และวัสดุแบรนด์ชั้นนำที่เราใช้อีก แต่ถ้าเลือกอยู่กับ LP บ้านเดี่ยว หนึ่งร้อย ตารางวาแบบนี้ ราคาเริ่มเพียง สองจุดห้าเก้า ล้าน
รีบทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เพราะราคานี้มีเพียง ห้า หลังเท่านั้นค่ะ